ดีค่ะร้านขวัญมอเตอร์ซาวอีกแล้วค่ะ มาบ่อยเลย ช่วงนี้ค่ะกับ Honda NT 100 คันนี้เนี่ยยังใหม่อยู่เลยนะ สดสดร้อนๆเลยค่ะเพิ่
ออกจากศูนย์เมื่อเช้าใส่แคปบาร์เสร็จแล้วก็มา
งออกจากศูนย์เมื่อเช้า ใช่ค่ะ มาจากจังหวัดระยองเลยนะ ระยองจ้ะไม่ไกลเลยนะคะ ออกจาก
ไกลได้ไงเขาบอกว่าสิงคโปร์ยังมาที่นี่เลยแล้วระยองแค่นี้เอง
ใช่ไหม ระยองแค่นี้เอง
สิงคโปร์มานี่
ออกจากศูนย์มาปุ๊บเข้ามาติดตั้ง crash bar เสร็จแล้วก็เข้ามาติดตั้งไฟสปอตไลท์ร้านขวัญเลย เหมือนเดิมค่ะ ป้ายยาตัวเองค่ะ ลูกค้าค่ะ100 วัตต์จบ ทีแรกนัดกันแค่คู่เดียว แต่ว่าดูเห็นคันเมื่อวานติดไปแล้วค่ะ ก็เลยอ่ะไหนๆติดแล้วก็ติดไปเลย
มันสวยมันจะมีขาวบนเหลืองล่างเหลืองล่างขาวบนแล้วแต่เราเลือกได้เลยนะ
มันแยกใช่ ใช่ มันเป็นสวิตช์แยกไง ข้างบนอยากจะขาวข้างล่างอยากจะเหลืองข้างล่างอยากจะเหลืองข้างบนอยากจะขาว
ไป นี่ดูหัวใจก่อน
ได้หมดเลย
ตั้งไฟแล้ว
นี่นะคะกำลังจับผิดช่างนะคะ ว่าสายไฟเข้าไปยังไง มีสายไฟรกรุงรังหรือเปล่า โอ้โห การเก็บงาน
ต้องถามลูกค้าได้ไหมว่าผมถอดชุดสีป่ะครับพี่
ไม่ได้ถอดเลยครับ
เดินยังไงยังงงใช่ไหมพี่
ยังงงๆอยู่เลย
ค่ะ การทำงานค่ะของเราไม่ถอดชุดสีเลย แล้วก็สายไฟเนี่ยแทบไม่เห็นเลย อันนี้ค่ะมาหัวใจค่ะสำหรับการติดตั้งไฟสปอตไลท์ของร้านขวัญก็คือของเราเนี่ยจะมี delay มีฟิวส์นะคะ เก็บงานประมาณนี้เลย เหลือถักเปียแหละที่ไม่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูการตั้งไฟด้านนอกแล้วก็ตำแหน่งใหม่อีกแล้วเหรอตำแหน่งใหม่ทุกวันเลย
ไม่ใหม่หรอกมันก็แค่นี้แหละมีขามีสวิตช์ไปเรื่อย
เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคเดี๋ยวเราไป ดูการตั้งไฟด้านนอกค่ะ เอาละค่ะ เราทำการตั้งไฟเรียบร้อยหมดแล้วค่ะกับ NT 100 100 ดวง100
ร้อยดวงเลยแล้ว
วัตต์ 100 วัตต์4ดวงจบๆนะคะ นี่ดูลำแสงเลย4ดวงของ100 วัตต์จ้า ข้างบนอยากจะขาวข้างล่างอยากจะเหลืองข้างล่างอยากจะเหลืองข้างบนอยากจะขาวได้เหมือนกันหมดเลย แต่เวลานะคะพาร์คไฟขอทางจะติดพร้อมกันเลย4ดวงนะ เป็นประมาณนี้เลยโหยจบจริงๆ เอาละค่ะลูกค้าท่านใดค่ะ สนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ค่ะ ติดตั้งได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย มั่นใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ